สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะขนมผิงอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งโรงเรียนนี้เนี่ยมันมีเรื่องเล่าหลายเรื่องเลย มันน่าสนใจมาก แบบมีเรื่องเล่าแบบว่าเด็กแบบเดินอยู่ดีๆ วิ่งหัวล้มฟาดหรือแบบมีคนมีภารโรง เสียชีวิตอยู่ในโรงเรียนนี้ ขนมผิงก็เลยจะมาล่าท้าผีกัน แล้วทุกคนรู้ใช่ไหมว่านี่เป็นคนกลัวผีมาก แล้วมาทำคลิปแบบนี้คือ โอเค แล้ววันนี้ขนมผิงมาทำภารกิจกับ Lightning McQueen โอเค เราจะเข้าไปกันเลย เสียงประตูก็สยองแล้วอะ อยากจะแอบไป เราจะต้องทำเนียนๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปิดประตูให้เหมือนเดิม ไปกันเถอะเจ้าไลติ้ง โอ้ยน่ากลัวมาก มันเงียบมากเลยอ่ะ แล้วก็มืดมากด้วย กลับแล้วดีกว่า เออ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเซอร์สำรวจ อยากเข้าไปตรงสนามอ่ะ เราเข้าไปเซอร์ ไอสนามกัน โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยมันมืดมากอะน่ากลัวมากเลยค่ะ จะเปลี่ยนคอนเทนต์ทันไหมเนี่ย น่ากลัวมาก โอ๊ยแล้วมืดมาก อาจจะขับไปเรื่อยๆ ด้วยความรู้ ตกใจ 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 คิดว่างู ตกใจอะ แล้วคือเมื่อกี้เกือบปล่อยรถไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะ พาไปตรงที่ที่น่ากลัวที่สุดในโรงเรียน นี่ได้ข่าวว่าตรงนี้ ที่บอกที่เล่าไปตอนต้นเรื่องอ่ะที่มีเด็ก ลื่น ก็คือตรงนั้น ดูทางแล้วไลติ้งน่าจะไปไม่ไหว เดี๋ยวเราจะลงเดิน อยู่นี่นะ น่ากลัว ตอนนี้คือเหงื่อไหล <laughs> ศาลพระภูมิ มีศาลพระภูมิอยู่เฮ้ย ไม่ใช่ศาลพระภูมิ ว้ายได้ยินเสียงอะ ได้ยินเสียงลมพัด เราแวงกันหมดเลยตอนเนี้ย โอ้ยน่ากลัวตอนนี้ คือขนมผิงไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วเราจะ ลองไปสำรวจในอาคารกันดู ตอนกลางคืนเขาก็มีเปิดไฟอยู่ แต่ความน่ากลัวก็ไม่ได้ลดขึ้นเลย อาคารเนี้ยแหละที่ขนมผิงเล่า ประวัติหน้าโรงเรียน เดี๋ยวผิงจะเดินไปนั่งตรงที่ เด็ก น่ากลัว โอ๊ย แล้วแบบ เดี๋ยวจะ น่ากลัว เดี๋ยวจะนั่งเก้าอี้ตรงนี้เราจะนับ1 ถึง 10เฮ้ย น่ากลัว โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แค่นั่งเฉยๆก็รู้สึกขนลุกไปหมดเลยอะ เราไปทางอื่นดีกว่า เราทิ้งแม็กควีนไว้ ตอนนี้มาถึงโซนของเล่น เป็นโซนของเล่นที่โคตรไม่น่าเล่นสักเท่าไหร่เลย แต่ผิงก็จะเล่น โอ้ยไม่น่าเล่นแล้วของเล่นอะ ของเล่นน่ากลัวมาก อ่ะ เราจอดไว้ เคยเห็นชิงช้าด้วย จะไปนั่งเล่น ชิงช้าไม่มีที่นั่งอ่ะ อุ้ย อุ้ย โอเคพอละ กลัว นี่ มีอุโมงค์ เดี๋ยวคนผีจะรอด มันยังดีให้เล่นอยู่ไหมเนี่ย ถ้าขนมผิงโผล่มาอีกมิติหนึ่งทำไงอ่ะ โอ้ยน่ากลัวเสียวเสียวขาเคยเห็นในหนังผีอะแบบ ผีมันดึงอะอุ้ยแล้วจะพูดทำไมวะเนี่ย น่ากลัวเวอร์ โอเค เรายังอยู่มิติเดิมอยู่ใช่ไหม นั่นมีศาลาด้วยเราลองไป นั่งกันเห็นมันน่ากลัวดิ
ええ。
ศาลาน่ากลัวมาก เก่ามาก ได้กลิ่นอาย ว่าแบบมีประวัติแน่นอน อ่ะโอเค นั่งศาลารู้สึกวิวมาก ขนมผิงว่าเรารีบกลับกันดีกว่า เฮ้ยทำไมลมมันแรงขึ้นนะ รู้สึกได้จริงๆรู้สึกได้ พรุ่งนี้ค่ะผิงค่อยมาเอาจักรยาน เดี๋ยวเราจะ โอ๊ยไม่กล้า lighting กับรองเท้า อยู่ในโรงเรียน เดี๋ยว EP หน้าเราค่อยไปเอาละกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด่วนๆเลยไม่กดไม่ได้แล้วบ๊ายบาย